สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเปิดกล่องรีวิวเจ้า dinosaur โลโบ dinosaur โอ้โห แล้วเราก็มีเพื่อนสัตว์มากมายเลย มี chicken ไก่ chicken ไก่ เอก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 เอ ว้าว chicken ไก่ น่ารักสุดๆไปเลย เจ้าไก่สวนสนุก Rabbit กระต่าย ว้าว rabbit กระต่าย กระต่ายน้อยสีชมพู ขาหน้ากระโดดไปกระโดดมา หูกระดิกดุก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 ดิก อย่ารอช้าเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ว้าว dinosaur ตัวนี้ อุ้ยสายพันธุ์กินเนื้อหรือเปล่าเพราะดูฟันของมันแหลมคมมากเลย อย่ารอช้าแกะกล่องกันเลยหนึ่งสองชึบชึบ โอ้ แกะยากไหมเนี่ยอ่ะได้หางแล้วชะเด ว้าว พร้อมกันหรือยัง เปิดสวิตช์ตรงนี้นะ ว้าว dinosaur dinosaur โอ้ตัวนี้เสียงดังฟังชัดแสดงว่าถ่านเต็มแน่เลยแรงมากๆ dinosaur dinosaur โอ้แล้วนั่นก็มีแม่วัวอยู่ด้วย milk cow แม่วัววัวนมของเราเอามาเดินพร้อม dinosaur เลย มอมอวัวมันร้องมอมอใช่ไหมมอ โอ้พี่ควายยืนอยู่บนกองเลย buffalo ควาย คลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย